Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ แล้วก็ถ้าใครฟังตรงวันก็น่าจะเป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ My Books นะครับ ก็จะเป็นรายการที่ผมจะเอาหนังสือที่ผมเขียนเองนะครับ มารีวิวแบบละเอียดเลยนะครับ ยังคงอยู่กับหนังสือที่ชื่อว่าสร้างโอกาสเปลี่ยนกระดาษเป็นหนังสือนะ ก็ธีมหนังสือถ้าเกิดใครฟังมาทุกสัปดาห์เนี่ย ก็คือการเอาเอาสิ่งที่เราเขียนในเพจในอะไรต่างๆเนี่ยแล้วเอามาตีพิมพ์เป็นหนังสือด้วยตัวเองนะโดยไม่ได้ผ่านสำนักพิมพ์นะครับ ก็เล่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยหลักการเขียนอาจจะไม่ได้พูดถึงวิธีการเขียนอะไรนะ แต่ว่าวิธีที่ผมใช้นะครับว่าผมเขียนในเพจเปิดเพจมาแล้วเขียนมันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเล่ามาเรื่อยๆ จนมาถึงสัปดาห์นี้นะครับ เริ่มต้นต่อต่อเนื่องไปเลยนะครับ คือถ้าเราออกหนังสือด้วยตัวเองเนี่ยปกติหนังสือถ้าเราเข้าไปในร้านหนังสือนะเราก็จะเห็นนะว่ารูปเล่มเขาก็จะมีความสวยงามระดับหนึ่งนะคือไม่ได้ไม่ได้สวยอะไรมากมายหรอกแต่ว่ามันจะมีการจัดหน้ามีการทำกราฟิก คราวนี้ถ้าเป็นการออกกับสำนักพิมพ์เนี่ยตรงนี้เราไม่ต้องห่วงนะเราแค่ส่งไฟล์ Word ให้เขาแล้วเขาไปจัดการเองหมดเลย แต่ถ้าออกด้วยตัวเองเราต้องทำเอง ถ้าเรามีฝีมือเราเราจัดรูปเล่มเป็นก็ก็ทำได้ แต่ว่าผมว่าน้อยคนนะที่เป็นนักเขียนแล้วจะมีฝีมือในการจัดรูปเล่มให้สวยงาม ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ ผมเชื่อว่ามี แต่ว่าน้อยคน เพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้ก็คือเราต้องไปหา graphic designer graphic designer คือคนที่จะมาออกแบบหนังสือให้เราฮะ ส่วนตัวผมผมหาจากไหน ผมเล่าให้ฟังไปแล้วนะผมเข้าไปเรียนคอร์สการเขียนนะครับ ตอนนั้นเนี่ยก็ต้องให้เครดิตอีกรอบนึงคือคอร์สของคุณบอยวิสูตรแสงอรุณเลิศนะ มีคน inbox มาถามในคอร์สนี้ยังมีอยู่ไหมเอ่อมีใน Skill Lane ครับออนไลน์นะครับแต่ว่าที่จัดแบบสดๆเนี่ยเข้าใจว่าไม่มีละนะ คราวนี้ผมก็เลยเข้าไปเขียนผมเข้าใจว่าคนที่เข้าคอร์สนี้ก็คือคนที่เขาเป็นนักเขียนหรือว่าอยากเป็นนักเขียนกันทั้งนั้นนะมันก็เป็นกลุ่ม ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อดีของการเรียนในคอร์สนะครับ ผมก็เลยเข้าไปโพสต์ว่าเนี่ยผมจะเขียนทำหนังสือเองนะ แต่ผมอยากหาคนที่ออกแบบหนังสือให้ ซึ่งตอนนั้นก็มีคุณเซ่นะครับ คุณพลอยลุมทองก็เล่าให้ฟังอยู่ตลอดนะครับ ว่าคุณเซ่ก็ช่วยออกแบบหนังสือให้ผม และหลังๆคุณเซ่ก็อาจจะไปทำอย่างอื่นมากมากกว่าการออกแบบหนังสือนะครับ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยก็ก็ช่วยออกแบบให้ ซึ่งก็ต้องขอบคุณ คราวนี้ถ้าใครอยากหา graphic designer ผมคิดว่าง่ายที่สุดคือ Google นะครับ เชื่อว่ามีนะครับ เชื่อว่ามีเยอะเลยนะครับ คนที่จะช่วยเราออกแบบรูปเล่มได้นะครับ คราวนี้พอเราออกแบบรูปเล่มนะ เราเขียนเป็น Word มาแล้วใช่ไหม ซึ่งผมเล่าก่อนหน้านี้แล้วนะ กว่าจะมาเป็นเป็นต้นฉบับเนี่ยอาจจะเขียนในโพสต์ทุกวันลงเพจทุกวันอะไรเงี้ย แล้วพอมันเป็นต้นฉบับเป็นเป็น Microsoft Word เอาไปให้ graphic designer ออกแบบเนี่ย คราวนี้เราเราเนื่องจากเราจะพิมพ์หนังสือเองเราก็ต้องหาโรงพิมพ์ โรงพิมพ์กับสำนักพิมพ์เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ หลายคนอาจจะไม่เข้าใจสำนักพิมพ์มันคือเขาอาจจะมีโรงพิมพ์ของเขาเอง หรือเขาอาจจะไม่มีก็ได้นะสำนักพิมพ์คือแบบคนที่จะมาออกหนังสือ เขาก็อาจจะไปจ้างโรงพิมพ์ที่ไหนพิมพ์ก็ได้นะครับ คราวนี้ถ้าเป็นโรงพิมพ์เนี่ยคือใครเอาเงินมาให้เขาพิมพ์เขาพิมพ์ได้หมดอะนะครับ คราวนี้พิมพ์ที่ไหน ผมเลือกของผมเนี่ยง่ายๆนะก็ถามคนออกแบบหนังสือนั่นแหละ ตอนนั้นก็คือคุณเซ่นี่แหละ ว่าคุณเซ่แนะนำที่ไหนดี เพราะว่าเขาก็จะรู้จักมีสัมพันธ์กับ เขาเรียกว่าอะไรนะ มีเพื่อนมี มีคนรู้จักอะที่ทำเรื่องการพิมพ์อยู่เขาก็แนะนำให้ หลังๆเนี่ยผมก็ถามเพื่อนเพื่อนพ้องประเภทที่บางคนก็ทำสำนักพิมพ์นะก็ก็ถามว่านายไปพิมพ์ที่ไหนนะครับ หรือว่าจริงๆเราไปไปหยิบหนังสือเล่มที่เราชอบนะ แล้วเปิด ไอ้หน้าที่มันหน้าลิขสิทธิ์นึกออกไหมครับ หน้านั้นน่ะเขาจะบอกเลยว่าโรงพิมพ์โรงพิมพ์อะไร โดยส่วนใหญ่จะพูดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราเข้าไปหาข้อมูลเหล่านี้ได้นะ คราวนี้เวลาเวลาเราหาโรงพิมพ์เนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้อง ศึกษาหาต้นทุนนะครับ คือแต่ก่อนเนี่ยผมก็ไปแบบแบบไม่รู้เรื่องเลย ผมก็บอกว่าหนังสือเนี่ยจะอยากจะพิมพ์เนี่ยเล่มละกี่บาทครับเขาบอกอ่ะอย่างแรกเลยนะอาจารย์เอากระดาษแบบไหน อาจารย์กรีนลีฟกระดาษนู่นนี่นั่น ซึ่งเขาพูดชื่อกระดาษมาผมก็ใบ้แล้ว เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนอยู่ในวงการ ถ้าเกิดคนที่เขาทำสำนักพิมพ์เนี่ยเขาบอกได้เลยกระดาษแบบนั้นแบบนี้หนาขนาดนั้นขนาดนี้ก็บอกได้หมดเลย แต่ผมเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย ผมก็บอกว่า เออเอางี้แล้วกัน ผมไปซื้อหนังสือเล่มที่ผมชอบมา แล้วผมก็บอกโรงพิมพ์บอกเอาหนังเอาแบบกระดาษแบบหนังสือเล่มนี้ผมเรียกไม่ถูกว่าอารมณ์ไหน ซึ่งเขาจะบอกได้เลยว่าอ๋ออาจารย์กระดาษอันนี้มันคืออันนี้อันนี้ก็จำไว้นะครับจำไว้ว่ามันมันชื่อนี้นะครับคราวนี้พอเขาบอกกระดาษแล้ว ผมบอกอ่ะแล้วสรุปว่าเล่มเท่าไหร่เขาก็จะถามต่ออีกว่า อาจารย์จะพิมพ์กี่เล่มอ่ะ เออมันไม่เหมือนกันนะ คราวนี้เรื่องพิมพ์กี่เล่มเนี่ยก็จะเป็นประเด็นว่าเฮ้ย เราจะพิมพ์เยอะหรือพิมพ์น้อยดีเพราะอะไรรู้ไหมพิมพ์เยอะเนี่ยต้นทุนต่อต่อเล่มมันจะถูกเลยครับถูกเลยถูกเลย ถูกนี่หมายถึงว่าจะถูกกว่าพิมพ์น้อยแน่นอน พิมพ์ห้าร้อยกับพิมพ์ ห้าพัน นี่คนละสเกลเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องต้องคิดแต่งั้นก็พิมพ์เยอะๆสิ มีความเสี่ยงอีกว่าเราพิมพ์เยอะเดี๋ยวมันขายไม่ออกอีกอะ แล้วเงินมันจมไง ถึงแม้ว่ามันจะต่อเล่มมันถูกแต่ว่าคูณแล้วมันแพงกว่า เพราะมันมันมันพิมพ์เยอะเล่มไงฮะ ดังนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้อาจจะต้องใช้การประมาณการ ผมไหนๆพูดถึงเรื่องของ อ๋อแล้วไม่ใช่แค่จำนวนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดเดี๋ยวกลับมาที่จำนวนอีกที พิมพ์แบบมีสีหรือไม่มีสีอ่าอันนี้ก็จะส่งผลกับต้นทุนนะ แต่ว่าผมเริ่มต้นงี้คือเป้าหมายผมเนี่ยคือการพิมพ์กับ พิมพ์เองเนาะแต่ว่าจะวางขายผ่าน ซี เอ็ด เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะไป commit กับโรงพิมพ์เนี่ย ผมจะไปคุยกับ ซี เอ็ด ก่อนนะครับซึ่งซึ่งก็จะเป็นหัวข้อที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมผมเอาเป็นว่าข้ามตรงคุยไว้นิดนึงก่อนแล้วกันนะสมมุติว่า ซี เอ็ด บอกว่ารับแล้วกันว่า อาจารย์ถ้า ซี เอ็ด จะพิมพ์เนี่ยจะรับเนี่ยเรารับ สามพัน เล่มมันก็จะเป็นกรอบแล้วว่าเฮ้ยยังไงไงก็เราก็ต้องพิมพ์อย่างน้อย สามพัน เล่ม เรียนตรงๆนะหนังสือเล่มแรกผมเนี่ยความลับการวัดผลเนี่ยผมก็พิมพ์ สามพัน เล่มตามที่ ซี เอ็ด เขาเป็น minimum อ่ะ คือเราจะพิมพ์ ห้าพัน หกพัน ก็ได้แหละมันก็ถูกแต่ว่าเราก็อาจจะเสี่ยงว่าสต็อกเราอาจจะเหลือก็ได้ซึ่งตอนนั้นเนี่ย เรียนตรงๆว่าก็ไม่มั่นใจในตัวเองหรอกคิดว่า สามพัน ก็น่าจะเกินเยอะเกินเลยละไม่น่ามีคนซื้อเยอะขนาดนั้นหรอก ซึ่งวงเล็บไว้ว่าจริงๆมีคนซื้อเยอะกว่านั้นเยอะเลยนะก็นี่เป็นการบทเรียนรู้ว่าจริงๆถ้าเกิดผมพิมพ์เป็นหมื่นเล่มตั้งแต่แรกเนี่ยต้นทุนจะลดลงกว่านี้อีกนะ แต่ว่าเอาล่ะครั้งแรกเราก็ไม่กล้านะนะอ่ะ คอมมิตได้ว่า จะพิมพ์กี่เล่มคราวนี้เวลาเราขายหนังสือสังเกตไหม เราจะไปขายตามร้านเนี่ยมันต้องมีบาร์โค้ดอยู่ข้างหลัง รู้ไหมบาร์โค้ดมัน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 เป็นตัวเลขอะไร เขาเรียกว่าตัวเลขที่เรียกว่า ไอ เอส บี เอ็น ครับ ผมเท้าความนิดนึงว่าว่าไอ้ไอ้ ไอ เอส บี เอ็น เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ มันคล้ายๆบัตรประชาชนของหนังสืออะ คือหนังสือแต่ละเล่มแต่ละปกเนี่ยนะ ไอ เอส บี เอ็น มันจะไม่เหมือนกัน ทำไมต้องมีเพราะว่าถ้าเราจะไปขายผ่าน ซี เอ็ด เนี่ยเขาต้องมีสแกนไงเขาต้องคีย์ไอ้ตัวเลขนี้ไปเขาไม่มานั่งคีย์ชื่อหนังสือหรอกครับเพราะว่า ชื่อหนังสือบางทีมันซ้ำกันได้นะเราก็ไม่รู้เล่มไหนเป็นเล่มไหนเพราะนั้นเนี่ยไอ้ตัวที่จะบอกว่าเล่มไหนมัน โดดเด่นแตกต่างเนี่ยมันจะต้องเป็นไอ้เลขเนี้ยเลขสิบสามหลักเนี่ย ไอ เอส บี เอ็น นะ คราวนี้คนก็จะถามว่าเอ๊ะอาจารย์แล้วเราจะไปหาจากไหน ถ้าสำนักพิมพ์นะเขาก็ทำให้หมดไอ้พวกนี้ไม่ต้องไปปวดหัวแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงปวดหัวนะ มันมีออนไลน์ครับ ผมใช้ search เอาเลย ของ ไอ เอส บี เอ็น มันขึ้นมาเลยมันเป็น e-service นะครับซึ่ง กรอกแป๊บเดียวครับวันเดียวได้เลยครับ แต่ต้องกรอกให้ครบนะถ้าใครกรอกไม่ใหม่ๆแรกๆเนี่ยเราจะแบบว่า งงๆหน่อยอ่ะกรอกไม่ครบเขาก็จะมีคอมเมนต์มาว่าอ้าวนี่คุณยังไม่ได้กรอก ผู้จัดจำหน่ายนะคุณยังไม่ได้กรอกโรงพิมพ์นะอะไรเงี้ยผู้จัดจำหน่ายก็ไปคุยกับ ซี เอ็ด ไว้แล้วใช่ไหมโรงพิมพ์เราก็ไปไปไปคุยมาไว้แล้วเราก็คิดว่าจะพิมพ์ที่นี่ก็กรอกตัวเลขพวกนี้ได้เลยฮะ ระหว่างกรอกเนี่ยมันจะมีตัวเลขมันจะมีข้อมูลอีกอันนึงเขาเรียกว่า ซี ไอ พี ฮะ ซี ไอ พี เนี่ยมันคือคำว่า Cataloging in Publication มันมันกึ่งๆว่ามันเป็นบรรณานุกรมของหนังสืออะไอ้บรรณานุกรมของหนังสือเนี่ยเอาไปใช้ทำอะไรรู้ไหม เวลาหนังสือเราเข้าห้องสมุดเนี่ยเขาจะได้เข้าไปถูกหมวดหมู่ ไม่ขอก็ได้นะอันนี้ไม่ขอก็ได้แต่ว่าผมขอนะครับเพื่อที่ผมก็มั่นใจว่าหนังสือผมอะห้องสมุดอาจจะซื้อเข้าไปก็ได้นะแล้วมันก็เป็นการ categorize เข้าไป เพราะฉะนั้นเราขอไปพร้อมกันนะมันไม่ต้องขอแยกนะกรอกข้อมูลหนังสือเราเขาก็จะมีว่าหนังสือเกี่ยวกับอะไรยังไงนะกรอกข้อมูลไปนะครับพอกรอกข้อมูลไปเสร็จเนี่ยเราก็จะได้ไอ้ตัวทั้งตัวเลข สิบสาม หลักเนี่ย ไอ เอส บี เอ็น กับตัวเลข ซี ไอ พี ไม่ใช่ตัวเลขนะมันคล้ายๆเป็น เป็นชื่อหนังสือเป็นหมวดหมู่หนังสือเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราจะได้มาทั้งคู่นะครับ พอได้มาทั้งคู่ผมก็ไปให้ทาง graphic designer ใส่เข้าไปในในเล่ม ปกติมันก็จะเป็นเล่มที่เขาเรียกว่าหน้าลิขสิทธิ์อะครับนั่นอ่ะก็ก็ไม่รู้ว่าจะเขียนยังไงนะไปไปดูหนังสือที่เขาเขียนกันครับลอกมาเลย copy ได้เลย คือไม่ได้ลอกเอาข้อมูลเข้ามานะ format เขาอะว่าเขาใส่ยังไงแบบไหน ผมก็ไปเปิดหนังสือที่เขาขายกันอยู่นั่นแหละ แล้วก็ เอา information ที่เราได้มา ไอ เอส บี เอ็น ซี ไอ พี อะไรใส่เข้าไปในนั้น ก็จบ เนาะแต่ graphic designer ก็ออกแบบ แล้วก็ให้เขาทำบาร์โค้ด เขาเขารู้ครับว่าต้องทำยังไง จะให้ดีนะ ไปเซเว่นทำไมต้องไปเซเว่นให้เขาลองสแกนบาร์โค้ดว่ามันอ่านติดหรือเปล่า เพราะว่าบาร์โค้ดบางทีทำไม่ดีเนี่ยมันมันจะอ่านไม่ติดนะ แต่ไอ้เรื่องจะทำบาร์โค้ดยังไงให้มันเป็นขีดๆเนี่ย graphic designer เขารู้ครับ จริงๆมันมีเว็บเว็บให้ทำเนี่ยแต่ว่าไม่ใช่หน้าที่เรานะครับ ให้ทาง graphic designer เขาเขา เขาทำหรือผมอะผมชอบไป ซี เอ็ด แล้วบอกช่วยยิงบาร์โค้ดนี้หน่อยสิ มันก็จะยิงแล้วมันก็ขึ้นขึ้น ไอ เอส บี เอ็น ให้แต่ว่า มันยังไม่มีชื่อหนังสือเราเพราะเรายังไม่ได้ขายผ่าน ซี เอ็ด ตอนนั้นนะครับ เอาไปทดลองว่าบาร์โค้ดมัน work หรือเปล่าเท่านั้นเองครับ นะ พอเราได้บาร์โค้ดตรงนั้นเรียบร้อยแล้ว คุยกับ ซี เอ็ด อีกทีหนึ่งหรือวงเล็บก่อนผมผมพูดว่า ซี เอ็ด เนี่ย บางคนก็อาจจะ รู้สึกว่าทำไมต้อง ซี เอ็ด ไปร้านนายอินได้ไหม บี ทู เอส ได้ไหมได้หมดนะได้หมด แต่ว่าที่ผมเลือก ซี เอ็ด เพราะว่าก็ต้องยอมรับว่า ซี เอ็ด เป็นร้านหนังสือที่มี outlet หรือว่ามีหน้าร้านเยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับ ผมติดต่อ ซี เอ็ด แบบไม่รู้ไม่ได้รู้จักใครนะครับ คือบางคนบอกโอ้อาจารย์อาจารย์ต้องมี connection แน่เลย อาจารย์แบบให้เขาผู้ใหญ่คุยแล้วเขาก็รับหนังสืออาจารย์ไปขายอย่างนี้หรือเปล่า คืองี้ ยอมบอกตรงๆไม่ได้ไม่ได้แบบกักไม่ได้อะไรฮะไม่มีครับ เอาเบอร์กลาง ซี เอ็ด อะเบอร์ ศูนย์สอง ด้วยซ้ำ มาจากไหน search ครับ ซี เอ็ด ดอท คอม search ว่าเอ๊ะมันจะติดต่อ ซี เอ็ด ได้ยังไงวะ แล้วก็โทรเข้าไปเบอร์กลางบอกว่าเนี่ยจะมีหนังสือเนี่ยจะติดต่อผู้จัดจำหน่ายจะเอาฝาก ซี เอ็ด ขายเนี่ยติดต่อฝ่ายไหน เขาก็บอกเบอร์มารู้สึกจะโอนไปให้มั้งหรือไงเนี่ย ก็เล่าให้เขาฟังแบบนั้นนะเขาก็เล่าให้ฟังเขาก็บอกว่าเฮ้ยก็ส่งแบบต้นฉบับมา แล้วเดี๋ยวทางเราจะพิจารณาว่าจะจะรับจัดจำหน่ายหรือเปล่า ซึ่งผมตรงนี้ผมก็มีทิปเล็กๆน้อยๆนะว่าถ้าเราจะส่งไปเนี่ยก็เขียนจดหมายปักปักปะไว้สักนิดนึง คือจริงๆอ่ะ ซี เอ็ด ความเสี่ยงมันน้อยกว่าสำนักพิมพ์เพราะว่า ซี เอ็ด ไม่ได้ไม่ได้มีการลงทุนอะไรมากมายนะครับ ซี เอ็ด เนี่ยจะมีแค่ว่าเขารับหนังสือเรา เข้าไป แล้วถ้าเกิดขายไม่ได้เขาก็คืนหนังสือเรากลับมานะครับ เพียงแต่ว่าเขาก็มีมีเล็กๆว่าถ้าเขามั่นใจว่าขายไม่ได้เขาก็ไม่อยากจะรับไปเปลือง shelf เขาอะเปลืองพื้นที่ในร้านเขาอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมผมอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันมีผลมากน้อยแค่ไหนนะ ผมก็จะเขียนจดหมายไปหา ซี เอ็ด ว่าเฮ้ยผมมีแฟนเพจตามเท่านั้นเท่านี้ ซึ่งอย่างที่ผมเรียนตั้งแต่หลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยนะ ว่าการเปิดเพจเนี่ยมันก็เป็นการทดสอบฝีมือเราด้วยนะแล้วยิ่งเรามีแฟนเพจคนตามหลายหมื่นหรือเป็นแสนอย่างเงี้ย ผมว่า ซี เอ็ด เขาก็ค่อนข้างสบายใจระดับหนึ่งหรือหรือผู้จัดจำหน่ายที่อื่นก็ได้นะครับ สบายใจระดับหนึ่งที่จะรับหนังสือเราเข้ามาขายนะ ผมก็อย่างที่บอกเขียนจดหมายปะไปแล้วก็ส่งต้นฉบับตอนนั้นยังไม่พิมพ์เป็นหนังสือนะ เพราะว่าก็ไม่แน่ใจว่า ซี เอ็ด เขาจะยอมรับให้พิมพ์หรือเปล่า เพราะว่า คือกระบวนการนี้ทำควบคู่ไปกับก่อนที่เราจะไปขอ ไอ เอส บี เอ็น นิดนึงอ่ะคือไปคุยด้วยนะ เพราะขอ ไอ เอส บี เอ็น มันต้องถามว่าผู้จัดจำหน่ายคือใครด้วย ก็คุยกับ ซี เอ็ด ก่อน หนังสือมันจึงไม่ได้พิมพ์นะ เพราะยังไม่ได้เป็นรูปเล่ม แต่ผมก็ส่งตัวอย่างหนังสือไปนะ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ที่ทาง graphic designer เขาออกแบบ ก็จะมีความสวยงามระดับหนึ่งส่งให้ ซี เอ็ด ดูนะ เขาก็จะมีใช้เวลาประชุมกันนิดหน่อย ไม่เกินสัปดาห์ ก็ตอบกลับมาว่าอาจารย์ เออส่งมาได้ สามพัน เล่มอะไรอย่างเงี้ย ก็เราก็ตัดสินใจตอนนั้นเราจะพิมพ์ สามพัน พิมพ์ ห้าพัน หกพัน แล้วแต่เรานะ แต่ว่า ซี เอ็ด เขาก็จะรับไปเข้าโกดังเขานะ คราวนี้ถ้าบางคนบอกโอ้โหมันเราไม่อยากขายผ่าน ซี เอ็ด เราอยากขายผ่านเพจตัวเองทำได้ครับ ก็เดี๋ยวนี้ก็มี pre-order กันเยอะแยะใช่ไหม ผมเพิ่งไป pre-order หนังสือหลายๆเล่มจากเพจเนี่ยคือเอาเอาผมยกตัวอย่างเลยนะ อันนี้ไม่ใช่ pre-order ที่ซื้อมา อันนี้ไม่ได้ขายผ่าน ซี เอ็ด ด้วยคือ เพจวิเคราะห์บอลจริงจัง วิเคราะห์บอลจริงจังเนี่ยเขาทำหนังสือล่าสุดที่ Manchester is Red น่ะเขียนเรื่อง Manchester United เนี่ย ก็สั่งผ่านเพจเลย อันนี้ก็ขายผ่านเพจ เขาเข้ามาเปิดเผยเลยนะครับ คุณวิสรุตเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของเพจแอดมินเพจเนี่ยเขาบอกว่าเขาขายได้ แปดพัน เล่มมั้งซึ่งนี่คือแบบสุดๆนะ ผมบอกได้เลยว่า แปดพัน เล่มผ่านเพจนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ เดี๋ยว บางคนคิดว่าโอ้ยคูณกันคูณเงินกันสนุกเลย แบบโหรวยแน่นอน อันนี้คือเขามีคนตามหลายแสนนะครับ เพจเขาแล้วก็คน active มากนะครับ เพราะนั้นเนี่ยการขายผ่านเพจเนี่ยอย่าไปคาดหวังว่าจะเป็นแบบหลายพันเล่มอย่างเงี้ยยากครับยาก ไม่ไม่ได้ไม่ได้ดูถูกนะครับคือถ้าท่านทำได้ผมดีใจด้วยฮะถ้าท่านมีแฟนเพจเยอะผมคิดว่าเป็นไปได้ครับ แต่ถ้าเกิดมีแฟนเพจหลักร้อยแต่จะขาย แปดพัน เล่มอย่างเงี้ยมันมันมัน เดี๋ยวเดี๋ยวฟังรายการผมแล้วเดี๋ยวจะไปเข้าใจผิดนะ การขายขายผ่านเพจตัวเองข้อดีอย่างแรกคือ เราไม่ต้องถูกหักเปอร์เซ็นต์นะ ปกติขายผ่าน ซี เอ็ด เนี่ยเราจะถูกหักเปอร์เซ็นต์ประมาณสัก สี่สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมไม่รู้ว่าดีลแต่ละดีลจะเหมือนกันหรือเปล่านะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมโดนหัก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากราคาปก เพราะฉะนั้นราคา หนึ่งร้อย บาทเนี่ย ซี เอ็ด จะหักไป สี่สิบห้า บาท เขาจะส่งเงินกลับมาให้เรา ห้าสิบห้า บาทนะครับ เพราะฉะนั้นการวางราคา ซึ่งเดี๋ยวจะพูดต่อไปนะ ก็อาจจะสัปดาห์หน้านะครับ ก็ก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกัน เพราะว่าเราต้องวางเผื่อที่ ซี เอ็ด จะต้องหัก ตรงนี้ไปด้วย แล้วก็อย่าลืมว่าค่าพิมพ์เราเป็นเท่าไหร่ละใช่ปะเพราะนั้นมันก็จะเหลือกำไรเท่าที่เราคิดว่าจะเหมาะสมอ่ะ บางคนบอกงั้นก็วางแพงๆไปเลยแพงๆคนก็ไม่ซื้อไง ง่ายๆครับ จริงๆราคา Pocket Book มันก็มีราคาตลาดอยู่ระดับหนึ่งนะว่าเอาสมมุติสัก สองร้อยห้าสิบ หน้ามันก็ประมาณสัก สองร้อยสี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบ บาทอะ Pocket Book How to ทั่วๆไปที่เราเห็นนะ ฮะ คือจะขายเองก็ได้ หรือบางคนอยากขายผ่าน e-book ทำได้นะ เพราะว่า Graphic Designer ก็ทำ พี ดี เอฟ ไฟล์มาแล้ว อย่าง e-book เนี่ยผมจะไปลงที่ Ookbee เป็นเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เลยลงง่ายครับ เข้าไป search ก็ได้ครับ ขาย e-book ผ่าน Ookbee เนี่ยมันมีวิธีการลง แต่ว่าผมแค่ไปเปิด account ของ Writer ของ Ookbee อ่ะซึ่งมันก็เปิดทางออนไลน์เนี่ยไม่มีอะไรยาก แล้วก็เอา พี ดี เอฟ ที่แทนที่จะจะพิมพ์เป็นหนังสือเป็นเล่มอย่างเดียวใช่ไหมก็ขอ graphic designer ครับส่ง พี ดี เอฟ มาให้เรา เราก็โหลดขึ้นไปจบง่าย อันนั้นก็จะมีรายได้เข้ามาสำหรับคนที่ชอบดู e-book เนาะ แล้วก็ไอตัวหนังสือเขาก็จะมีไฟล์ .ai อ่ะไฟล์ละเอียดอ่ะส่งให้สำนักพิมพ์ ซึ่งสำนักพิมพ์โทษทีไม่ใช่สำนักพิมพ์ครับโรงพิมพ์ โรงพิมพ์กับทาง graphic designer เขาเข้าใจกันแหละเขาเขาทำกันมาเยอะแล้วเขารู้ว่าต้องใช้ไฟล์ละเอียดยังไงแบบไหนจัดหน้ายังไงเนี่ยเขาเขามืออาชีพอะครับเพราะนั้นเราก็ไม่ต้องทำอะไรมากเนาะ เออเล่าให้ฟังอีกนิดนึงครับสำหรับการพิมพ์เนาะคือพอเราพิมพ์เสร็จปุ๊บเนี่ยนะ เราไม่ต้องไปเอาเอาหนังสือกลับมาที่บ้านเรานะคือบ้านเราไม่ได้รองรับหนังสือ สามพัน เล่มได้นะ เราบอกให้โรงพิมพ์มาไปที่ ซี เอ็ด ได้เลย แต่เราต้องติดต่อ ซี เอ็ด ก่อนนะให้ ซี เอ็ด เนี่ยเขาออกเอกสารมา เพื่อที่จะให้โรงพิมพ์เนี่ยส่ง ส่งไอ้ไอ้หนังสือไปที่ ซี เอ็ด ได้เลย อย่างหนังสือเล่มแรกเนี่ยสารภาพนะ ผมไม่ได้เห็นรูปเล่มก่อนคนอื่นเลยนะ เพราะว่าเขาไปส่งที่ เขาไปส่งที่อะไรนะที่ โกดังของ ซี เอ็ด ซึ่งผมก็เข้าไปดูโกดัง ซี เอ็ด ไม่ได้ ซี เอ็ด ใช้เวลาประมาณไม่เกินสักสัปดาห์ครับ ก็จะมาวางขายที่หน้าร้าน ผมมาไปเจอหลังคนอื่นอีก คือแฟนเพจคนที่ติดตามเพจเขาก็ถ่ายรูปส่งมาบอกอาจารย์หนังสืออาจารย์ออกแล้วนะ ผมก็ดีใจ ผมก็รีบออกไปเลยร้านหนังสือเลยจำได้ว่า feeling นั้นเป็น feeling ที่แบบว่าโอ้โหแบบอยากเห็นหนังสือตัวเองจังเลย คนอื่นเห็นก่อนอีกนะครับ แต่ก็ ก็อารมณ์แบบนี้ คราวนี้ วันนี้ขออีกสักหนึ่งเรื่องนะฮะ คือวางจำหน่ายแล้วทำยังไงให้คนเขารู้จักหนังสือเรา เราไม่ได้พิมพ์กับสำนักพิมพ์อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าพอไม่ได้พิมพ์กับสำนักพิมพ์เนี่ยเราก็จะมีข้อเสียเปรียบตรงนี้ เพราะว่ายกเว้นว่าท่านมีแฟนเพจมีคนติดตามเพจท่านเป็นหลายแสนเหมือนคุณวิสรุตในวิเคราะห์บอลจริงจังเนี่ยคือถ้าอย่างนั้นไม่ค่อยเสียเปรียบเท่าไหร่หรอกเพราะว่าเราเรามีช่องทางที่ เอาตรงๆว่าอาจจะ powerful กว่าสำนักพิมพ์ซะอีกเพราะสำนักพิมพ์คนตามอาจจะแค่ น้อยกว่าเพจของเรานะเพจของเราคนตามเราเนี่ยก็ย่อมอยากจะซื้อหนังสือเราอยู่แล้วคนตามเพจสำนักพิมพ์เนี่ยเขาก็จะมีความหลากหลายเขาอาจจะอยากอ่านหนังสือหลายประเภทก็ได้นะ แต่ว่ากันนั้นนะเราไม่ต้องมีหลากหลายหลากหลายแสนนะ ผมว่าที่แรกที่เราโปรโมทได้คือ Facebook ส่วนตัวเราแล้วก็เพจเรานี่แหละ ผมก็เริ่มโปรโมทครับ โปรโมทยังไงครับ ก็ ในเพจก่อนเลย ผมก็โพสต์เลยบอกว่าตอนนี้หนังสือเสร็จแล้ว นะ แล้วผมให้สั่งจองผ่านเพจด้วย พออาจารย์อาจารย์สั่งจองได้ไงมันขายผ่าน ซี เอ็ด ผมเชื่อว่านะแล้วแล้วก็มันก็ confirm ความเชื่อคือ คนที่เขาติดตามเราเนี่ยบางทีเขาก็อยากได้ลายเซ็น จากนักเขียนคราวนี้ไปซื้อตามร้าน ซี เอ็ด ทั่วไปมันไม่ได้ลายเซ็นไง ถ้าซื้อผ่านเพจมันได้ลายเซ็นบอกอ้าวแล้วอาจารย์เอาก๊อปปี้มาจากไหนอะ ผมทำง่ายๆเลยนะ แต่แต่แต่พอตอนหลังผมรู้แล้วผมสามารถตัดล็อตมาได้นะคือบางส่วนน่ะแต่ผมทำง่ายๆเลยคือผมไปซื้อจาก ซี เอ็ด ครับแล้วมาเซ็น เสร็จแล้วเนี่ยผมก็มาส่งให้กับคนที่ต้องการลายเซ็นง่ายๆแบบนั้นครับ เพราะนั้นเนี่ยมันก็ก็ก็สามารถทำได้แล้วก็คนก็สนใจนะ ในขณะที่คนที่ไม่ได้รู้จักเราแต่ว่าอยากไปที่ ซี เอ็ด จะไปซื้อหรือร้านนายอินหรือร้าน บี ทู เอช จะไปซื้อก็ไปได้ Facebook ส่วนตัวก็โพสต์ได้ครับแชร์จากเพจมาก็ได้ครับเพราะ Facebook ส่วนตัวก็เป็นเพื่อนๆเราเท่านั้นแหละเขาก็สนใจหนังสือเราเขาก็อยากที่จะติดตามผลงานเราเพราะนั้นเขาก็บางคนก็อาจจะไม่ได้สั่งผ่านเพจเราบางคนก็อาจจะ ไปที่ ซี เอ็ด เลยไปเจอหนังสือแล้วก็ซื้อเหมือนเหมือนเพื่อนผมออกหนังสืออะเอาตรงๆนะผมก็อยากซื้อแล้วล่ะ คืออย่างน้อยๆมันไม่รู้แหละเรื่องอะไรก็ไม่รู้แหละเพื่อนมันออกอะอุดหนุนเพื่อนหน่อยคือไม่ได้อุดหนุนเพื่อนรวยอะไรมากมายหรอกหนังสือเล่มนึงก็สองร้อยกว่าบาทอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมันเพื่อนเราออกหนังสือนึกออกไหมคือเราคงมีฟีลลิ่งอยากอยากเก็บไว้อะอยากซื้ออะเออเอามาอ่านสนุกสนุกอะไรเงี้ยนะครับ อารมณ์จะเป็นแบบนั้นมากกว่าเนาะ คราวนี้โปรโมทได้หลายช่องทางครับคือใครมีโซเชียลมีเดียอะไรใน Twitter ใน Instagram ในอะไรก็ก็โปรโมทของตัวเองไปอย่าไปหวังว่า ซี เอ็ด จะโปรโมทให้เรานะเพราะหนังสือเขามีเป็นหมื่นๆปกผมไม่รู้มีกี่ปกนะแต่เยอะมากครับเขาไม่ทำโปรโมชั่นให้เรามากมายหรอก เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเราต้องทำครับ ผมเน้นนิดนึงตรงนี้มันอาจจะกำหนดความสำเร็จหรือความล้มเหลวของหนังสือเราในแง่ของยอดขายได้เหมือนกันนะคือช่วงแรกๆเนี่ยจะเป็นช่วงที่เวลาเข้าร้าน ซี เอ็ด เนี่ย หรือผมวงเล็บนะเวลาพูดถึง ซี เอ็ด เนี่ยใน In บี ทู เอส คล้ายกันนะ คือเขาจะมีสังเกตไหมใครไปเดินร้านหนังสือเนี่ยมันจะมีมันมี shelf หนังสือใหม่ ใหม่ๆเนี่ยไอ้ shelf หนังสือใหม่เนี่ยมันจะอยู่หน้าร้านเลย เขาจะเอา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 หนังสือเราเนี่ยไปวางไว้หน้าร้านเลย พอวางไว้หน้าร้านเนี่ยคนจะเห็นง่าย โอกาสที่คนจะซื้อก็จะเยอะ แต่ถ้าเกิดยอดขายมันไม่ดี คือวางไปแล้วไม่ค่อยมีคนจับไม่ค่อยมีคนซื้อเนี่ย เขาจะย้ายไอ้หนังสือใหม่ของเราอะ ไปหลังร้าน หลังร้านก็คือไปตามไอ้นั่น ไปตามหมวดอะสมมติหนังสือผมเป็นเรื่องของไอ้เนี่ยสร้างโอกาสเปลี่ยนกระดาษเป็นหนังสือเนี่ยมันเรื่องการเขียนเนี่ยเขาก็จะมีหนังสือเกี่ยวกับหมวดการเขียนอะไรเงี้ยนะเขาก็จะไปใส่ไว้ตรงนั้น ซึ่งอันนี้ยากแหละ เพราะว่า คนมันไม่ได้ซื้อเพราะเห็นละ มันต้องแบบอยากจะไปดูว่าอยากเป็นนักเขียนมีหนังสือเล่มไหนบ้างมันจะมีคนที่เฉพาะเจาะจงมากแล้ว มันไม่ใช่แบบว่าคนมาเดินเดินเอ้ยเล่มนี้น่าสนไว้ซื้อดีกว่า มันจะไม่มีแล้วไงเพราะไม่ได้อยู่หน้าร้าน แล้ววิธีการวางก็สำคัญนะ หนังสือที่มันขายได้ไม่ค่อยดีเนี่ยเขาจะเรียกว่าเสียบสัน เสียบสันก็คือเขาจะไม่หันหน้าปกออกมาครับ เพราะว่ามันเปลืองพื้นที่ เขาจะหันข้างออกมาเป็นเหมือนเวลาเราใส่หนังสือในตู้อ่ะ อันนั้นยิ่งโหด เพราะว่าคนจะเห็นยากมากเลย เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า week หรือสอง week แรกครับ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรกเนี่ยจะเป็นแบบ moment of truth คือจะเป็นจังหวะที่สำคัญมาก เพราะว่าถ้าเกิดหนังสือเราที่มันอยู่ที่ shelf หนังสือใหม่เนี่ยมันขายได้ดีคนซื้อเยอะ มันจะอยู่ตรงนั้นนาน แล้วถ้ามันไม่ใหม่แล้วมันจะถูกย้ายไป shelf ของ bestseller ซึ่งไอ้ shelf bestseller ก็จะอยู่อยู่ข้างหน้าร้านน่ะเพราะว่ามันขายได้ดีไง ยิ่งมันขายได้ดียิ่งอยู่หน้าร้าน มันก็ยิ่งได้ถูกเห็นเยอะขึ้นถูกเห็นเยอะขึ้นมันก็ยิ่งขายดีขึ้น เพราะฉะนั้นจังหวะแรกเนี่ยแหละครับ ที่จะเป็นตัวกำหนดว่าหนังสือเราจะขายดีหรือไม่ดี เพราะฉะนั้นช่วงแรกเนี่ยบางคนบอกยังไม่ต้องโปรโมทหรอกเดี๋ยวค่อย สาม เดือนค่อยโปรโมทมันมันยากแหละพอเดือนสามเดือนไปโปรโมทเนี่ยหนังสือเราเนี่ยมันไปอยู่ท้ายท้ายร้านแล้ว แล้วโอกาสจะทำให้คนแบบสนใจขนาดไปเดินหาหนังสือที่ตามหมวดหมู่หยิบมาซื้อเนี่ยมันจะยากไงนั้นช่วงแรกๆเนี่ยแล้วแต่เพจเลยครับ จะทำไลฟ์แนะนำหนังสือจะ boost post เอาเลยนะครับ ให้สั่งหนังสือผ่านเพจภายใน สาม วันนี้ ภายใน เจ็ด วันนี้จะส่งไปให้ที่บ้าน ช่วงแรกๆ คนจะเห็นเราเยอะ แล้วก็ถ้าเกิดเราทำการประชาสัมพันธ์ได้ดีนะ ranking มันจะขึ้นครับ ranking ที่ผมชอบดูก็คือ ranking ของ ซี เอ็ด นั่นแหละ เพราะว่าเขาอัปเดตทุกวันจำได้ว่าเขาอัปเดตหลังเที่ยงคืนนะครับ ตอนนั้นรอเลยนะ เฮ้ย เท่าไหร่เท่าไหร่ละ หนังสือเล่มแรกเนี่ยเคยขึ้นไปถึง top สิบ ซึ่งแบบโอ้เซอร์ไพรส์มาก เพราะว่าส่วนใหญ่ top สิบ เนี่ยนะจะเป็นหนังสือที่ออกกับ ออกกับสำนักพิมพ์ทั้งหมดนะครับรู้สึกตอนนั้นจะมีเล่มผมเล่มเดียวมั้งที่พิมพ์เองทำไมถึงรู้เพราะว่าผมรู้ไงเพราะผมอ่านหนังสือผมรู้ว่านี่สำนักพิมพ์อะไรอะไรอะไรรู้หมดเลย นั้นก็ก็จะเป็นอะไรที่ตื่นเต้นนะ แต่ก็สนุกสนานแล้วก็ดีใจดีใจนะครับ ในการที่เราจะ ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งนะครับ ส่วนเรื่องเงินค่า จะเรียกว่าอะไรค่าส่วนแบ่งนะหลังจาก ซี เอ็ด หักไป สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยใช้เวลานิดนึงนะโดยเฉพาะเดือนแรกๆเนี่ยเขาจะรู้สึก สอง เดือนมั้ง ซี เอ็ด จะค่อยโอนมาให้ อีกหนึ่งคำถามที่คนชอบถามว่าเอ๊ะถ้าขาย ซี เอ็ด แล้วต้องไปติดต่อในอินไหมต้องไปต่อ บี ทู เอส ไหมไม่ต้องนะครับเขาลิงก์กัน แต่ไม่ใช่ว่าทุกเล่มที่ ซี เอ็ด วางในอินจะวางนะในอินเขาจะดูว่าเล่มไหนที่ฮิต แล้วเขารู้ว่า ซี เอ็ด จะจำหน่ายเขาจะติดต่อทาง ซี เอ็ด มาว่าขอเล่มนี้ไปวางในอินด้วยเพราะว่าเขาก็จะได้รายได้ด้วยเนาะ ขอเล่มนี้ไปวาง บี ทู เอส ได้เพราะฉะนั้นเล่มแรกผมเนี่ยใช้เวลาสักระยะหนึ่งเนื่องจากผมก็ไม่ใช่ นักเขียนโด่งดัง bestseller ถ้าเป็นโด่งดัง bestseller นะอย่างเอาไงเนี่ยอย่างคุณนิ้วกลมเงี้ยอย่างคุณแท็บประวิทย์คุณ หนุ่มเมืองจันทร์ คุณวินเรียววารินอะไรพวกเนี้ยนะถ้าเขาเป็นนักเขียนระดับ top เนี่ยโหจะออกมานี่ทุกคนจองครับขอให้ไปวางตั้งแต่วันแรกที่ออกเลยล่ะใช่ป่ะแต่ว่าตอนนั้นผมก็ใครมานพดลไม่รู้จักเว้ยก็เขาก็ต้องดูก่อนว่าอ่ะ ranking มันดีเว้ยเฮ้ย ผมก็สักพักหนึ่งก็จะไปปรากฏที่ในอินปรากฏที่ บี ทู เอส นะก็ก็สามารถทำได้นะครับโอเควันนี้คงประมาณนี้นะครับก็อยากหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับแล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.